ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็พบกับ Catman นั่นเองนะ Catman Cat Gaming นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวเกมเกมหนึ่งบนโทรศัพท์นะครับ นี่โอ้โห เกมผมมีอยู่แค่นี้ แค่นี้เหรอ ก็เห็นว่าผมก็มีโกงบ้างนะฮะ ถมกอง แต่ว่าผมก็โกงน้อยมากนะฮะ แต่ว่าโกงแค่แบบเวลาฮะ เวลา โกงเวลานิดเดียว โอเคนะครับ ก็ นี่คือเกมที่ผมจะมารีวิวนะเป็นเกมน่ารักใสๆเกมหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ ดูเลยแล้วกันนะ ก็อาจจะมีค้างๆบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่เล็กน้อยแล้วล่ะ ผมใช้โปรแกรมอะไรอ่านครับ ผมใช้ตัว Mobizen นะ โอ้โห เสียง เดี๋ยวนะผมขอเบาเสียงก่อน ก็ Fantasista โอเค ชื่อเกมชื่อว่า Fantasista นะครับ Doll ศึกการ์ดป่วนกวนสาวน้อยนั่นเองนะแหมเกมน่ารักใสๆจริงๆ โอเคนะครับ ตัวเกมก็ มาจากอนิเมะเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ชื่อเรื่องก็น่าจะตามเกมนี่แหละนะฮะ เปิดมานี่แบบ จอดำเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ล็อกอินรายวัน โอเคนะฮะ มีล็อกอินรายวันด้วยนะฮะ โอเคผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะ ผมจะยังไม่พยายาม แนะนำเกมนี้ ให้มากนัก เพราะผมก็เพิ่งจะเล่นได้แค่แป๊บเดียวเองนะฮะ ก็อย่างที่เห็นว่ามันก็เป็นหน้าจอหลักมันก็เป็นประมาณนี้ฮะผมจะถ้าคุณอยากจะไป battle ทำภารกิจทำ quest นะกดออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะผมไม่สอนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีให้อยู่แล้วตอนที่คุณเริ่มเกมนั่นเองนะอันนี้ผมเคลียร์ไปแล้ว1 stage นั่นเองนะฮะ มา แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครั้งหนึ่งนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นการชวนเพื่อนนั่นเองนะซึ่งเขาก็ไม่ใช่เพื่อนเราเลยนะไม่มีใครเป็นเพื่อนผมเลยเนี่ย ก็ ชวนไปเถอะนะฮะ เดี๋ยวนะเราก็ขอมาดู skill ได้ฮะ skill ผู้นำเพิ่มพลังให้สายโจมตีสายเทคนิค แล้วก็ 20% สร้างความเสียหายผู้ต่อสู้โอ้ช่างเถอะโอเคชวนไปด้วย พอกดชวนปุ๊บนะฮะเราก็จะมาจัดทีมอะไรประมาณนี้นี่ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ให้จัดหรอกครับจริงๆแล้วเราก็สามารถไปจัดได้ตรงที่ หน้าต่างหน้าแรกนั่นเองนะ ก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะฮะมันจะอยู่ในดอฮะ ไปออกไปข้างนอก ซาซาระ อยู่ไหนน่ะ อยู่ที่ไหนน่ะซาซาระ แปลกจัง ไม่น่าจะไปไกลนี่นา อะสโนว์แมนเจอซาซา master ระวัง อะไรเกิดมันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะเอ๊ะ วิวเอาไปซะละ รู้ตัวแล้วงั้นเหรอโอ้โห เอ๊ะเมื่อกี้นี้มัน คนที่ไปคนล็อกเกอร์คือดองงั้นเหรอ ช่วยไม่ได้เผยตัวอีกครั้งดีไหมนะเอามันเผยตัวแล้วไม่ใช่เหรอหยุดนะ ไม่ให้หนีหรอก อะซาระรอก่อนอ้าว เดี๋ยวนะฮะ สตาร์ทเฉยก็คือวิธีการเล่นก็ให้คุณกดตัว go นะฮะ เพื่อที่จะขึ้นไป ก็จะเป็นการ level up อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ครับก็ เหมือนกับฝากเนื้อฝากตัวด้วยประมาณว่าอะไรอ่ะเขาใช้เราอะทักทายขอเป็นเพื่อนไปเฉยๆเลย ตรงนั้นหมดตรงนี้นะก็คือมันจะให้เราเลือกขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ขึ้นไปข้างบนตรงนี้หรือว่าจะไปทางขวานี่นี่ฮะ นี่ตัวขึ้นนี่ ก็คือถ้าเราไปทางขวานี่นะเราก็จะได้การ์ดสีทองแล้วก็เครื่องหมายลูกศรนี่คือพอเรามาปุ๊บเราก็ต้องไปบนอย่างเดียวนั่นเองนะ ขึ้นมาแล้วก็ โหแต่ว่าถ้าไปทางนี้แล้วเนี่ย เราจะได้การ์ดสีทอง2อันใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่การ์ดสีทองหรอกครับมันจะสุ่มการ์ดให้ฮะแล้วผมขึ้นแล้วกัน ชี้การ์ดสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ไปซ้าย ไปซ้ายสิ อุ้ย ทำไมเจอ2คนฮะผมปกติผมเจอคนเดียวนั่นแหละเพียงไม่เป็นไรฮะ สุ่มครับ ทิ้ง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  อ้าว โอเคไม่เป็นไรนะ อุ้ย เลขานุการกรรมการนักเรียนโรงเรียนอ้าว <laughs> คือที่ผมจะเจอมานี่หลายคนในโรงเรียนนี่เป็นกันหมดเลยนะเนี่ย ไอ้ Doll Master เนี่ยฮะ ตัวเกมก็จะประมาณนี้แหละฮะเราไปดูฉากต่อสู้มั้งดีกว่าฉากต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ก็ ค่อนข้างโอเคฮะ ก็จะมาประมาณนี้นั่นเองนะ ซึ่งเวลาเราต่อสู้นะครับก็จะ นี่ก็เป็นเหมือน skill นั่นเองนะ skill ที่ พวกเรามีอันนี้ก็คือ support attack นะฮะประมาณว่าคนที่เราชวนมา เขาก็จะโจมตีให้เราก่อน แล้วก็ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็คือ ก็คือคุณเห็นไอ้ลูกศรใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้ลงมาหน่อยแล้วก็อ้าว โอ๊ยซะงั้นก็คือว่ามันจะบอกว่าตัวไหนที่โจมตีแรงมากที่สุดในระยะเวลานั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ใช้ไปแล้วหนึ่งตัว ร้องไห้เลยเรา โอเคไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะก็จะมีการแหลกเล็กน้อยคือที่แหลกไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะผมถ่ายนี่แหละฮะปกติผมเล่นมาไม่เคยแหลกนะฮะ คราวนี้ก็ อันนี้ไปนะฮะ ตูม โอ้โห damage ผมว่าคราวนี้ผมนี่ ต้อง แพ้แน่นอนนะฮะเอ๊ะไม่สิเราต้องชนะนะฮะ ฉันต้องชนะ โอ้โหการโจมตีเรา ไปเถอะ ดู damage นะดู damage ถ้า damage 3,800อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะ โอ้โหดูมัน อ่ะน้อยกว่าเราอีกอะ โอเคไม่เป็นไร มันก็จะจบตาหนึ่งไปก่อนนะฮะแล้วมันก็จะมีแบบมาใหม่เริ่มเหมือนเริ่มใหม่หมดฮะแต่ว่าเลือดก็ยังเหมือนเดิมประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับตรงนี้เราก็ควรที่จะเอาสีแดงไป ซึ่งนะครับก็ ใช่เอาสีแดงไป แล้วก็ไปจัดทีมของตัวเองกันได้เลยนะฮะ ตายเลย ก็คือยิ่งลูกศรใหญ่มากเท่าไหร่พลัง attack ที่ ของกลุ่มการ์ดตรงนั้นมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นประมาณนี้ฮะ โอเคพอเรา win ปุ๊บเราก็มากดดูผล battle อย่างเดียวนั่นเองนะ แล้วก็อ๋อได้รับการ์ดใหม่เฮเอ็นทุนจิ๋วของข้างบนก็ความสัมพันธ์กับดอน สำหรับจำนวน7เพิ่มขึ้นโอเคไปข้างนอกต่อนะฮะ เราอย่าเพิ่งออกกลางคันนะฮะ โอเคแล้วก็กด go โฟกัสการ์ดทองอ้าว สังงั้นไป ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้ล่ะ ชี โอเคก็ชนะแล้วนั่นเองนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะฮะ ค่อนข้างที่จะง่ายเลย เริ่มมาแรกๆมันก็จะให้เราเลือกชุดการ์ดนะฮะ ซึ่งผมก็ไปเลือกเด็กหญิงปัญญาอ่อนมานั่นเองนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการส่งคำขอประมาณว่าเราใช้เขาเราก็ส่งคำขอไปหาเขานั่นเองนะฮะ ผมจะพาคนไปดูผมพาไปดูอื่นดีไหมเนี่ย ที่ดอนนั่นเองนะตรงนี้ก็คือ Doll room ก็คือไปดูห้องของดอนนั่นเองนะฮะ ก็จะมีตัวละครการ์ตูนตัวเล็กๆอยู่นั่นเองนะฮะ ก็ ก็ไม่มีอะไรบ้างครับ ก็กดเข้าไปดู มันจะเป็นประมาณนี้ฮะ เป็นห้อง แล้วก็จะมี Data ให้เก็บก็คือไอ้สีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางนี่ฮะ กดเก็บได้ฮะเอาให้หมดเอาให้หมด ห้อง level up ปุ๊บ มันจะมีอันนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ให้เราสามารถเก็บ Data ขึ้นได้อีก พอ Data เต็มเมื่อไหร่ ผมก็ไม่รู้นะฮะ เราอาบน้ำกันเถอะฮะ นี่ฮะ อาบน้ำ อันนี้ไม่ต้องกดก็ได้นะ ผมกดเล่นเฉยนะฮะ นะฮะเฮ้ยพวกเรากำลังอาบน้ำกันอยู่ แต่เราต้องใช้อ่างอาบน้ำอ้าว ทัศละ อ่ะ ล้างไม่เกลี้ยงนี่นะ ฟองยังติดอยู่เลย ออนเดนก็ จุดนี้คือกองทัพ อ่างน้ำ <laughs> อ่านไม่ทัน เวลาอาบน้ำที่รอคอย 5 ตูม โห มีน้ำกระเด็นด้วย มาสเตอร์ พอดีเลยหยิบของให้หน่อยได้เปล่า อ้าว เราจะหยิบอะไรให้นะฮะ โห เราไม่มีสตรอเบอรี่ด้วย พอยไม่พอ โอเค อ่ะ ลูกเจี๊ยบไม่จำกัดด้วย ได้แต่ของไม่ค่อยดีนะฮะ โอเค ใจเต้นหนึ่งแฮะ กลายเป็น อ้าว ความสัมพันธ์กับเราแน่นแฟ้นขึ้นเนอะโห เร็วเกินฮะ คือถ้าผมอ่านในใจผมจะอ่านเร็วกว่านี้ฮะ ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากมาย ผมก็คงจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เองนะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ